น้ำตกโตนปลิวครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก่อนถึงป้ายจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งครับ เป็นกาแฟสด ชงกับ robot นะครับ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า ไม่ไหวแล้วกินกาแฟ
นี่นะครับ เตรียมนะครับ เตรียมปั่นแล้วก็ ตัวนี้เป็น
เอาแกะลงหน่อยแกะลงหน่อยยกขึ้น
ตัวนี้
ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นสองยกเข้าบนเลย
ตัว robot นะครับ
จับเลย
แล้วก็
จับไว้ ก็บิดลงบิดบิดได้เลยบิดด้วย ความ
เห็นไหมแกเด็กหันบอล
ตานะ ตา
เมื่อกี้เด็กไม่หัน
กี่
บอลเด็กหันแล้วเห็นไหมแก เมื่อกี้เด็กไม่รู้จักเลย
ถ่ายไปจนถึงน้ำเลยบอล
เห็นแล้ว เข้าไปดูในไลน์แล้วกัน
ถึงตะลิงตะลิง
นะครับตัว robot นะครับ เตาโคแมนนะครับ
ตอนนี้เจ้าของร้านเครียดนะฮะ แต่ก็ประเดิมแล้วนะครับเมื่อเช้า
ขายได้แล้วครับนี่ครับ4แก้วนะครับ ดูนะครับเป็นคุกกี้กินเลยนะครับ
แกมีแต่กาแฟ